ประชา และก็รัฐ สร้างสุขขึ้นมาทั้งรัฐบาล ทั้งวัด ทั้งประชาชน และโยมได้ถามเรื่องงบไหมว่าต้องใช้เท่าไหร่ที่จะทำ
ยังไม่ได้ถามเลยค่ะพระอาจารย์
อันนี้เป็นชั้นสอง ทีนี้โยมจะทำไงต้องมาทำชั้นสอง มันต้องเริ่มจากฐานรากต้องให้แข็งแรง
ค่ะเพราะพื้นมันแตกหมดแล้วค่ะพระอาจารย์
แต่ชั้นล่างนี้ก็คืออีกครอบครัวนึงอยู่เหรอ
ชั้นล่างไม่มีใครอยู่ค่ะปกติลูกชายคนเล็กแม่เขาอยู่แล้วเขาไปได้เมียแล้วเขาก็ไปอยู่กับเมียเขา
เขาก็ไปไปมามา
และเรารื้อได้ไหมหรือไม่ได้
ชั้นล่างก็รื้อได้ค่ะพระอาจารย์
ถ้าเรารื้อแล้วก็ทำเป็น ชั้นล่างเลยแต่ว่ายกพื้นให้สูงขึ้นมาเพื่อจะให้ไม่ให้น้ำท่วมอะไร
ใช่ไม่ได้
อย่างนั้นก็ได้ค่ะพระอาจารย์
เพราะนี่มันเป็นเหล็กนะเหล็กมันหลายปีแล้วกลัว
เพราะมันเหล็กค่ะพระอาจารย์
ถ้านำมาให้เงินไว้100,000เนี้ย
ก็ต้องให้ช่างมาทำ
คิดว่าพอไหม100,000
พอค่ะพระอาจารย์
เพราะว่าถ้าขึ้นลงนี่แม่ก็ยิ่งลำบากแออัด เราไปหาวิธีคิดเอาว่า อย่าจ่ายค่าแรงเยอะให้เหลือแค่ค่าของพอค่าแรงก็เอาทำกันยังไง
ทำกันเอง
เพราะหนูต้องไปหาช่างอะค่ะพระอาจารย์เพราะหนูก็กลัวช่างเขาจะคิดค่าแรงแพง
ขอแรงกัน นั่นสิ
ใช่เขาช่าง
ลองไปปรึกษาหลวงพ่อท่านอาจจะมีชาวบ้านมีแรงงานวัดให้หลวงพ่อมาช่วย
ค่ะ
ก็ได้ไปถามหลวงพ่อดูว่าหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณราชวชิรญาณรังสีเจ้าจังหวัดสระบุรีธรรมยุทธ์ท่านมอบเงินให้ครอบครัวหนู100,000เพื่อมาทำบ้านที่หนูขอไว้
ค่ะ
ท่านให้มาแต่หนูกลัวจะไม่ค่อย จะพอหรือว่ามันจะหมดไปกลัวจะเรื่องค่าแรงงานหลวงพ่อพอจะ จัดคนงานมาและเราก็จ่ายค่าแรงตามความเป็นจริงไป
ค่ะพระอาจารย์
และกับซื้อแค่ของ ไปซื้อเองไม่ต้องให้ใครมาบวกกำไรเราอีก มันก็จะได้ต้นทุนกับค่าแรงงานและมันก็จะทำให้ เงินพอจะเหลือ แล้วตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ถามตรงติดบ้านไว้ใช้กัน
ก็เบี้ยคนพิการเดือนละ800ค่ะพระอาจารย์แล้วพี่สาวอ่ะให้บ้างก็ไม่ให้บ้างบางทีให้เดือนละ 500 600เงี้ยต้องเขาต้องเก็บไว้ให้เขากินค่ะพระอาจารย์เพราะเขาต้องกินข้าวสามเวลากินยาให้ตรง
ก็เก็บไว้กิน
แล้วโยมได้มาจากไหน
ค่ะ
ก็เงินพิการ
แล้วโยม
หนูก็เงินพิการแม่ค่ะพระอาจารย์
เดือนละ 8
อาศัยเงินพิการแม่อยู่ด้วยกัน
ก็เก็บไว้กิน
ใช่ค่ะ
โอ้โห800เองนะพิการที่พูดมา
ก็กินประหยัด
ค่ะแล้วพี่สาวบางเดือนก็ให้500 600ก็บางทีก็ไม่ได้ให้
เขาขอเลี้ยงลูก
แต่สามีเขาไม่ให้โยมนะที่แรก
ลูกเขามี3 คน
ไม่ค่ะพระอาจารย์
เขาให้เฉพาะเด็ก
เขาให้เฉพาะลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เขาให้วันเท่าไหร่ลูก
บางคนโตเขาก็ให้แค่30 40เรียนมค่ะพระอาจารย์แล้วคนเล็กเขาก็ให้20อย่างเงี้ยค่ะ เพราะหนูไม่ได้
คือเขาให้โดยตรงหรือฝากเราไว้ไปให้ลูก
เขาให้ลูกเขาเองค่ะพระอาจารย์เขาไม่ได้มาให้
เอาแล้ว อยู่ใกล้ๆกันไหม
ไม่ใกล้ค่ะอยู่เขาไปทำงานต่างจังหวัดค่ะพระอาจารย์
เอาแล้วทีนี้เขาจะให้ไงทุกวันหรือเขาให้บิน
ไม่ได้ให้ทุกวันหรอกเขาโอนมา
เขาโอนมาอย่างเงี้ยค่ะ
ทีละ1,000 1,000 เนี่ย
ทีอย่างเงี้ยค่ะ
และให้เราไปจ่าย
ให้จ่ายเด็ก
ขายให้ลูกคนโตเขาเก็บไว้ค่ะพระอาจารย์
อ๋อ
จ่ายเด็กไปกดให้เขาก็จ่ายเด็ก
เพราะก็ทางหนูเขาไม่ยุ่งไม่นี่เลย
เขาก็มีครอบครัวใหม่
เอางี้ดีกว่าจะมาให้ทำบ้านเป็น100,000แล้วก็ให้โยมไม่ใช้อีก30,000เป็น130,000
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์ พระอาจารย์มีรูปบ้างไหมคะ หนูอยากได้รูปพระอาจารย์ติดบ้านไหมคะ
อ๋อมี แต่รูปสวดมนต์ แต่มายังไม่ได้มีรูปเลย อ้าว นี่30,000เอาไว้จุนเจือครอบครัว
โอ้ขอบคุณมากเลยพระอาจารย์
อีก 100,000 เอาไว้ทำบ้านถ้าเหลือ
อันนี้เงิน100,000 จะ
ก็เอาไว้
ท่านเจ้าคุณให้100,000นะ
นะ
จ้ะให้ลูกเก็บ
คะ ทำบ้านแล้วก็30,000ค่ะ
อะไรที่ใช้ได้เราก็ลองคุยกับช่างดูนะ
เดี๋ยวลองให้เขามาดูนะบ้านก็จะพังไหม ว่าให้
ถ้าคนงานจะมาไม่ติดเรื่องงานจะมาลุยให้แต่ไปกราบถามหลวงพ่อดีกว่า
จ้ะ โอ้ขอบคุณมากเลยอาตมา
ถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อ
ไม่ได้หลวงพ่อแย่แล้ว
พอจะมีคนงานที่จะมา
ที่วัดมันไม่มีไอ้พระเล็กเขาก็เป็นช่างนะ
ช่วย
เดี๋ยวต้องถามหลวงพี่เล็กเดี๋ยว
แต่เขาก็
ลองดู
วัดเดี๋ยวไปถาม
มาทำให้
วัดน้ำวนค่ะพระอาจารย์
ไม่แน่เขาจะมีโครงการของวัดเลยก็ได้ที่ว่า
ใช่ลองคุย
เดือนหนึ่งจะมีการออกช่วยประชาชนก็มีนะ
ใช่แต่แถวนี้ไม่มีนะพระอาจารย์จ้ะแถวนี้ไม่ค่อย
บางที ลอ งดู เพราะ
เพราะค่าช่างอะค่ะพระอาจารย์ที่หนูเคยถามหนูอยากทำ เขาคิดวันละ700แต่หนูไม่มีเงิน
เขา700ก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นช่างจริงก็
ใช่เขาช่าง
ค่ะ
จ้างได้
มี
มีอยู่คนหนึ่งค่ะพระอาจารย์อยู่วัดป่าเขาเป็นคนไม่เอาเปรียบ
คนข้างบ้าน
ได้จ้างได้ถ้า700นะ
ก็ตอนที่แฟนหนูตายก็โดนโกงไป
โดนโกงไปอะค่ะ
เขาก็มาทำให้เขาก็โกงไปเราตาไม่เห็นไงแล้วก็ก็ตกลงกันไว้ก็มาทำให้ได้แค่ลาดเทพื้นให้หน่อย แต่บ้านเนี่ยหลวงก็ปลูกไว้ให้
แต่ คิดว่าโยมจะทำเป็น2ชั้นแบบเดิมหรือว่า
อยาก
เอา
หนูอยากจะเปลี่ยนพื้นใหม่ค่ะพระอาจารย์
จะรื้อข้างล่างให้หมดเลยข้างช่วงนี้ให้หมดเลยอ่ะ
พื้นใหม่หมดเลยค่ะเพราะพื้นมันพังหมด
แต่ข้างล่างอ่ะ
แต่เราจะเป็นต้องยกสูงอย่างนี้ไหม
แล้ว
ใช่แต่หลังคาเราจะไม่รื้อ
ใช่ค่ะพระอาจารย์เพราะน้ำมันจะท่วมค่ะพระอาจารย์
ค่าหลังคาเราก็ไม่ต้องรื้อเอาอย่างเดิม
หนูว่าจะเปลี่ยนพื้นเพราะพื้นน่ะมันพังหมดแล้ว
แต่เอาแค่พื้นอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อถ้าทำพื้นเดิม
ใช่อยากทำพื้นอย่างเดียว
ค่ะแล้วก็ข้างฝานะคะพระอาจารย์
แล้วข้างขวาเพราะห้องมันเนี่ยมันโยกหมดแล้วปลวกมันกินมันก็พัง
ปลวกมันกินหมดเลยค่ะเนี่ยแล้วห้องมันก็จะล้มค่ะพระอาจารย์
เอาไม่เป็นไรโยมไปบริหารเองนะ
ค่ะ
ได้ไป100,000อีก30,000ไว้จุนเจือนะแฟน ทีนี้ช่วยทางกายแล้วทีนี้ช่วย ทางจิตบ้าง หนังสือสวดมนต์ เอาอ่านโยมอ่านได้ไหมหนังสือ
เนื้อก็สวดมนต์เปิดโทรศัพท์อยู่
ต้องสวดเปิดโทรศัพท์ให้เขาฟังค่ะพระอาจารย์
ใช่เปิดโทรศัพท์แล้วก็
ไม่นิ่งดูอ่านหนังสือได้ไหม
อ๋อได้ค่ะหนูอ่านได้
นี่ลูกสาวอ่านได้
จบอะไรมา
หนูจบม.3ค่ะพระอาจารย์
เอาอ่านดูดิ อ่านเลย
อ๋อวัดพระพุทธแสงธรรมค่ะ
เอาแบมือรับ
สระบุรี
ปึ๊บเอาแล้วดูตัวนี่ หนังสือนี่พุทโธดูดิบทพุทโธ แล้วก็ดูด้านหลัง โยมเปิดดูด้านหลัง แล้วก็ท่องตัวสีน้ำเงินให้ท่องทุกวัน กลางคืนก่อนนอนท่องสัก2จบ หรือ3จบก็ได้
ยาว
นะไม่ยาวถ้าพอท่องเป็นแค่ 3-4 นาที 5นาทีเอง
สั้นๆแม่เดี๋ยวแม่สวดมนต์นะหนูท่องให้ฟัง
อิติปิโสอ่ะบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
จ้ะอ๋อพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
นั่นแหละเป็น
ก็ หนูก็สวดอยู่เนี่ย
เราชาวพุทธก็ต้องได้นะ
ใช่ใช่ก็
ใช่
เพราะเราสรรเสริญคุณพระพุทธ
สวดอยู่ แต่ต้องเปิดโทรศัพท์แล้วก็สวดตาม
เพราะ เพราะมีกินมีอยู่ก็ได้เพราะศาสนาพุทธนั่นแหละ
อันนี้ทีนี้เวลาเปิดเนี่ย เลข1รีโมทสวดมนต์เช้าหน้า1เลข2สวดมนต์เย็นหน้า23จากนี้ไปตั้งแต่เลข3ไป จนถึง387อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการฟังธรรมะบรรยาย เทศให้เราได้รู้ว่าทุกข์เป็นยังไงเหตุของทุกข์เป็นยังไงจะดับทุกข์ได้ยังไงออกจากทุกข์ได้ยังไง อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดเพราะอะไรมันจะมี อยู่ในนี้หมดเลยแล้วโยมฟังไปแล้วก็หัดกำหนดจิตบ้างเอาสติตั้งกำหนดพุทธลมเข้า
โถ
โทลมออก นะออกเสียงก็ได้ไม่ออกก็ได้ถ้าเวลาเรานั่งจริงๆไม่ต้องออกเสียงให้พุทธอยู่กับลมหายใจโทอยู่กับลมหายใจ
แล้วก็สวดทุกวันแผ่เมตตาด้วย
นะ พุทโธไป
เขาชอบสวดมนต์ค่ะพระอาจารย์
ดีแล้ว
เปิดโทรศัพท์ของปู่
สวดมนต์แล้วก็
ชอบฟังพระครูบุญช่วย
ฟังด้วย ฟังด้วย
ฟังพระครูบุญช่วย
ใครนะ
ชอบฟังพระครูบุญช่วย
พระครูบุญช่วย
วัดไหน
วัดอะไรนะ
บางยี่ขันเหรอ
เขาออกคาถาเขาออกโทรศัพท์อยู่นะออกทุก
ใช่ค่ะ
ท่านเป็นพระครูแล้วเหรอยังไม่เหรอ
ยังค่ะ
พระมหาบุญช่วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มหาบุญช่วยใช่
วชิระอะไรปัญญา
เปิด
วชิระ
โทรศัพท์ฟังอยู่
แกชอบ
ปัญญาวชิระอะไรเนี่ย เก่งองค์นี้ท่านมีความรู้ก่อนท่านก็เก่ง
เทศเก่ง ใช่เทศเก่งมาก
เทศดี
ฟังอยู่ชอบ
ชอบฟัง
วัดบางยี่ขันนะ
ฟัง
ค่ะ
ใช่
ก็รู้จักสนิทกัน แต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันแต่สนิทกัน
อ๋อค่ะ
<laughs> ฟังไงๆสนิทกันมากเลยแต่ไม่ค่อยได้เจอกัน พอเจอกันทีมันเหมือนสายธรรมมันจะรู้กันเอง
เพราะอยู่ไกลกันนะ
สอนตามหลักเดียวกันหลัก ก็ไปในคลองธรรม ไม่ไปโจษจันคนอื่น ไม่เอาเราเทศตามภาษาเรานะ นี่นะเปิดปุ๊บ เนี่ยสวดมนต์ นะถ้ากดเลขหนึ่งนะปุ๊บ
อ๋อมีให้ด้วยอ่ะ
เนี่ย จะมีดนตรีไทยนิดหนึ่ง
ดีเลย
เนี่ยเสียงตมา
โอ้ยนี่ชอบเลยค่ะพระอาจารย์ฟังทั้งวันแน่
นำสวดเลย
นี่เปิดโทรศัพท์ก็ใช้ลูกหลานเปิด
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นี่เสียงอาตมาเองเลย
โอ้พระอาจารย์เสียงเพราะ
ข้าโต เยนะภะคะวะตาธัมโม นี่ธรรมวัดเช้าแล้วจะมีแปลด้วย จะได้รู้ความหมาย
ใช่
ว่าทีนี้จะพอฟังเทศนะตั้งแต่กันที่สาม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้กดเลขสามปุ๊บ ถ้าไม่กดก็รันไปเรื่อยๆไปจนถึง387แล้วกลับมาเลขหนึ่งใหม่ฉะนั้นพอเราฟังไปนานๆเอ๊ะอยากจะฟังสวดมนต์ก็ต้องกดเลขหนึ่ง
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่
ฟังไปเรื่อยๆหลับ
ฤดูกาลก็จะเปลี่ยน
ส่วนใหญ่คนฟังธรรมะแล้วหลับ บอกเทศดีมาก
ไปเรื่อยๆ
หลับสบาย
ใช่
ไม่วุ่นวาย
จากฝนมา หนาวจากหนาวมาร้อนจากร้อน